สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ สวัสดีตอนค่ำนะคะ ออกมาข้างนอกเสียงก็สิบ่ชัดล่ะค่ะ คุณผู้ชม วันนี้ก็แฮงเมื่อยอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ จินตนา Channel ค่ะ จะลงแนวทางรัฐบาลไทยของงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกแปดนี้ค่ะ ตอนนี้หกโมงค่ะ ตอนนี้หกโมงกว่าค่ะคุณผู้ชมหกโมงครึ่งแล้ว ลงในคลิปเดียวกับค่ำแล้วเนาะค่ะคุณผู้ชม จินตนาลงแนวทาง อ่า รัฐบาลไทยของเซียนหนองหานไปเมื่อกี้นะคะ ของเซียนหนองหานลงไป ตอนห้าโมงค่ะคุณผู้ชม คันบ่ถ่ายคลิปไว้ก่อนเนาะค่ะ แป๊บเดียวค่ำค่ะคุณผู้ชม ยังบ่ทันพอเบิดเลย ได้คลิปเดียวไปหนึ่งชั่วโมง อ่ะ การทำงานอย่างเร่งด่วนเนาะค่ะ แนวทางรัฐบาลไทยค่ะคุณผู้ชม งวดวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกแปดค่ะ เป็นแนวทางไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกค่ะ สามตัวนี้ต้องมีนะคะ ต้องมีแต่ละงวดต้องมีนะคะ คุณผู้ชม เข้ามาต่อเนื่องต่อเนื่องค่ะ คุณผู้ชม ไม่หลุดสักงวดเลยช่วงนี้นะคะ แต่ปีใหม่มา เดินดีรั่วๆเลยค่ะ คุณผู้ชม มาทุกงวดเลย สามตัว สองตัวอยู่ในตารางค่ะ ติดตามเบิ่งค่ะ คุณผู้ชม งวดนี้หนึ่งเมษายนสิเป็นคืองวดที่ผ่านมาบอค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาไม่ผิดหวังค่ะ แต่ก็ยังว่าแล้วนะคะ คุณผู้ชม เพราะว่ามันไม่มีใครรู้ว่ามันจะเข้าหรือจะหลุดค่ะ ก็ ก็เลย อ่า ลงไปแล้วเนาะค่ะ พอมันออกแล้วถึงรู้ค่ะ ก็เป็นธรรมดาค่ะ คุณผู้ชม ก็คัน คันรู้ก็คงสิแบบว่า อ่า ตามเนาะค่ะเนาะ ถ้ารู้ก็คงตามแต่แรกนะคะ อ่า สำหรับผู้เข้ามาเบิ่งใหม่นะคะ ถ้ายังบ่ทันได้เคยเห็นแนวทาง ของไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกค่ะ จินตนาทำคลิปมาแต่แรกค่ะ คุณผู้ชมเจ๊แดงเพิ่นให้มาเนาะค่ะ จินตนาขอขอบคุณหลายๆค่ะ เจ๊แดงคนเดิม แบ่งปันแนวทางที่แม่นๆนะคะ เอามาฝากคุณผู้ชมนะคะ มาแรกๆกับปังเลยค่ะ ต่อมากะมาเรื่อยๆค่ะ คุณผู้ชมมีเขามีหลุดมาเรื่อยๆนำกันสลับกันนะคะ มีก็มีเขามีหลุดบ้าง แต่ว่าช่วงนี้นะคะ เดินดีค่ะ คุณผู้ชม น่าติดตามอยู่ค่ะ ถ้าเดินดีเนาะก็เฮ็ดให้เฮาม่วนนำ เบิ่งเพื่อความบันเทิงค่ะ ว่าทุกๆแนวทางมาจากการคำนวณล้วนๆเลยค่ะ คุณผู้ชม มีค่ำแล้วค่ะ คุณผู้ชมบรรยากาศก็เริ่ม เริ่มอากาศจะจากหนาวมาค่ะ คุณผู้ชมหนาวเดือนสี่เนาะ หนาวเดือนสี่ ใกล้จะเดือนห้าแล้วค่ะ มื้อนี้ก็เก้าค่ำติค่ะ มื้อนี้เก้าค่ำ มื้อคืนวันพระเนาะ ใกล้จะเบิดเดือนสี่อีกแล้วค่ะ คุณผู้ชม บุญผะเหวด แต่ละหมู่บ้านก็เล็งกันเนาะค่ะเนาะ เอาใกล้สิฮอดเดือนห้าเล็งเบิดเดือนสี่ อ๋อเบิ่งม่วนๆคือเบิ่งหมอลำนี่ล่ะค่ะคุณผู้ชมแนวเฮามักเนาะแต่ว่าก็พิจารณาไปนำค่ะเพราะว่าทุกๆแนวทางมันเชื่อบ่ได้ค่ะดอกสีทิศงามค่ะคุณผู้ชมบ่อยากให้บานโรยเลยเสียดายค่ะไม่อยากให้โรยเลยเนี่ยค่ะโรยแล้วแต่ขึ้นทีละคู่ค่ะคุณผู้ชมทีละคู่เนาะปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งค่ะปีละครั้งนอกนั้นก็เบิ่งแต่ใบอ่าขึ้นมาแล้วสองก้านสามสี่ก้านสี่ก้านสี่ต้นเนาะค่ะเหลืออีกต้นหนึ่งค่ะคุณผู้ชมเหลืออีกเหลืออันนี้อันเดียวนอกนั้นสูงๆขึ้นมาหมดแล้วเนาะค่ะคุณผู้ชมจินตนาขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะแอดก็บ่มีหยังที่สิตอบแทนเนาะค่ะนอกจากคำว่าขอบคุณที่คุณผู้ชมเข้ามาเบิ่งแนวทางค่ะมาให้กำลังใจเนาะค่ะการดูถือว่าให้กำลังใจค่ะคุณผู้ชมแต่จะให้มากก็นั่นนะคะก็คือการกดไลค์กดแชร์ค่ะจินตนาขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะขอขอบคุณล่วงหน้านำที่เบิ่งแนวทางแล้วก็อ่าแชร์ให้คนอื่นได้เห็นนำเนาะค่ะแล้วก็ที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมอ่าที่แชร์ไปให้คนนั้นคนนี้ได้เบิ่งนะคะแนวทางนะคะแนวทางเขาก็ก็ขอบคุณหลายๆค่ะแต่ถ้าแนวทางบ่เข้าก็ขอโทษขออภัยแทนเจ้าของแนวทางเพิ่นเนาะค่ะเนาะค่ะคุณผู้ชมไปเบิ่งแนวทางเลยค่ะลาวไอ้รัฐบาลไทยค่ะบ่แม่นลาวโอ้ยเว้าผิดรัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกแปดค่ะไปดูกันเลยค่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะของวันที่สิบหกมีนาคมพศสองห้าหกแปดที่ผ่านมาค่ะงวดที่แล้วค่ะคุณผู้ชมของงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่ค่ะวันที่สิบหกมีนาคมเนาะไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกถูก <laughs> บอกว่าถือค่ะเมื่อยไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกผลออกห้าหกสามค่ะห้าหนึ่งแปดเพิ่นให้มาค่ะบ่มีสามตัวนี้ค่ะมีห้าหนึ่งกับแปดเนี่ยค่ะถ้าบ่มีสามตัวนี้บ่มีสิทธิ์ถูกกับมาอีหลีค่ะคุณผู้ชมมาหาเพราะว่าห้าไปหลักร้อยค่ะห้าไปหลักร้อยแล้วก็หนึ่งไม่มาแปดไม่มาค่ะเลขในตารางค่ะเพิ่นจับคู่ให้บ่ครบค่ะทางล่างเพิ่นจับคู่ให้บ่ครบค่ะคุณผู้ชมมีหนึ่งแปดหนึ่งสี่แปดห้าแปดสามแปดสี่บ่เข้าค่ะคุณผู้ชมแต่อยู่ในตารางทุกงวดค่ะคุณผู้ชมงวดก่อนนั่นก็คือกันค่ะงวดก่อนๆนั่นนะคะงวดวันที่หนึ่งมีนาคมค่ะกะกะอยู่ในตารางค่ะคุณผู้ชมอยู่ในตารางทั้งหมดเลยทั้งบนและล่างนะคะเนี่ยค่ะผลออกห้าสี่แล้วก็แปดเก้าสี่ค่ะอยู่ในนี่หมดเลยค่ะนะคะ อ่าอยู่ในตารางค่ะคุณผู้ชม ของงวดวันที่ เมื่อกี้นี่มีสายเข้าค่ะ ขออภัยค่ะคุณผู้ชม ลูกโทรมา ค่ะสี่ห้าและเจ็ด มาทั้งสี่ทั้งห้าค่ะงวดวันที่หนึ่งค่ะ อ่าแล้วก็งวดก่อนอีกค่ะคุณผู้ชม งวดก่อนนู้นก็คือวันที่สิบหก วันที่สิบหกมีเอ่อที่สิบหก กุมภาเนาะค่ะโอ้ยเนาะเว้าก็บ่ถือค่ะคุณผู้ชม วันที่หกสิบหกกุมภาพันธ์ก็เข้าเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม ไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกนะ เดินดีมากค่ะคุณผู้ชมก็เป็นน่าเสียดายเนาะค่ะสำหรับผู้ใด บ่ได้แชร์ให้กันเบิ่งค่ะงวดนี้แชร์ได้ค่ะคุณผู้ชมจินตนาก็ให้เบิ่งแค่สองงวดนี้เนาะค่ะสามงวดให้ดู แล้วก็มางวดของวันที่สิบหกก็เข้าแล้วนะคะกลับมาตามต่อค่ะคุณผู้ชมของงวดนี้ค่ะ ของงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกแปดนี้นะคะ วันที่หนึ่งเมษายนไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกค่ะมีสามหกและก็สี่มาสามตัวนี้ละค่ะ สามตัวนี้ต้องมาหนึ่งตัวหรือสองตัว หรือจะเป็นตัวไหนเป็นสามเป็นหกหรือเป็นสี่ก็ได้หรือว่าจะมาน้ำกันทั้งสามตัวก็ได้ค่ะเพราะว่า หลายเซียนนะคะที่เพิ่นให้มาเลขตรงกันค่ะ ตรงกันที่ สามก็มีศูนย์สาม ศูนย์สี่ก็มีศูนย์หกก็มีนะคะอันนี้เพิ่นกะศูนย์เป็นหลักอยู่ในตารางอยู่แล้วค่ะคุณผู้ชมเพิ่นมาเด่นหกกับเก้าอยู่แล้วเนาะไม่รู้ตัวไหนจะมาหกจับใส่ตัวไหนละบัดนี้ ซื้อสิเป็นหกสามอยู่คือเก่าหรือว่าสามศูนย์ สามเก้าบ่ กับวิเคราะห์เอาเด้อค่ะเพราะว่าเพิ่นให้มามีทั้งหมด ห้าตัวในตารางค่ะสอง สามหกศูนย์แล้วก็เก้า จับใส่กันค่ะคุณผู้ชมศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เก้าเนาะถ้าเป็นศูนย์เป็นหลักค่ะแต่ถ้าหกมา มันจะเป็นหกสอง หกสาม หกเก้าเนาะหรือว่าจังไดค่ะคุณผู้ชมแต่เพิ่นจับคู่ให้มาอยู่เนาะค่ะเพิ่นว่าเด่นหกกับเก้าแต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้มาทางล่างนี่ค่ะ ก็มีหกสอง หก มีหกสอง เก้าสอง หกศูนย์ สามศูนย์ แล้วก็ สองหกศูนย์ค่ะศูนย์หกสองสลับกันมากค่ะคุณผู้ชม เอาแนวทางของงวดนี้ค่ะขอขอบคุณหลายๆเจ้า สำหรับ เจ้าของแนวทางเนาะค่ะที่แบ่งปันมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันค่ะ กะไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะคุณผู้ชม สนับสนุน รัฐบาลไทยนะคะซื้อลอตเตอรี่ ได้ลุ้นหลายรางวัลค่ะรางวัลที่หนึ่งถึงรางวัลที่ห้าเนาะได้ลุ้นกัน อ่ะลุ้นจากที่หามาหาที่หนึ่งแล้วก็ลุ้นสามตัวท้ายสองตัวท้าย สามตัวหน้านะคะนำกันหลายๆอย่างค่ะคุณผู้ชม ซื้อใบเดียวลุ้นได้หลายอย่างเนาะค่ะเนาะเอาขอให้คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาดูแนวทางนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขทุกคนนะคะ ให้คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา ขอให้สมหวังทุกๆคนทุกๆท่านเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ